สวัสดีครับผมโบ๊ทโปรเจคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าเป็น Ford Ranger ลูกค้าประสบปัญหาไฟหน้าเดิมไม่สว่าง ตัดสินใจจะมาปรับเปลี่ยนโปรเจคเตอร์นะครับผมตัวเนี้ยลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะครับผมเปลี่ยนเป็น น่าจะเป็นโปรเจคเตอร์ที่จากรถรุ่นอื่น ไม่ใช่ของ Ford Ranger โดยตรงนะครับ จากที่ดูแสงนะครับผมอ่านี่เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ติดตัว Daylight เส้นมา แต่ว่าไม่สว่าง ลองมาดูแสงกันนะครับ ตัวเนี้โปรเจคเตอร์ที่ติดมาเนี่ยเป็น Bi-แอล อี ดี นะครับ ลองดูแสงกันที่พ่อค้าบอกว่าไม่สว่างประมาณไหนนะครับ อาจจะเป็นโปรเจคเตอร์ที่เป็น โอ อี เอ็ม ก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณภาพอาจจะต่ำ พอสมควรเลย อ่านี่นะครับผมสังเกตดูแสงนะครับ สเปะสปะมากๆเลย นี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยที่ลูกค้าบอกว่าไม่สว่างเนี่ยคือมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้เป็น Bi-ال อี ดี นะครับเปิดปุ๊บคือติดปั๊บเลย แล้วก็ที่พ่อค้าดูแล้วก็คือไม่ได้มีหลอดมีอะไรนะครับ ก็คือเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-แอล อี ดี นี่แหละที่มองจากตูดเข้าไปนะ แต่ว่าสังเกตดูแสง อ่าไฟสูง ไฟต่ำก็มีไฟสูงต่ำในตัว แล้วก็ฮาโลเจนที่เป็นไฟสูงเดิมของลูกค้าเนี่ยก็ติดด้วย แต่ว่าไฟเนี่ยเพี้ยนไปหมดเลยนะครับเพี้ยนไปหมดเลยลองมาดูนะ ไฟสูงนะครับผม ไฟสูงที่เป็นสูงเดิมของรถเนี่ยเห็นไหมข้างนี้อยู่นี่ ข้างนี้อยู่แค่นี้เองนะครับ คือเฉียงออกมาทางด้านขวานะครับสำหรับตัวข้างซ้ายนะอ่าแต่ข้างขวาเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ใน รัศมีที่โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าคือมันเพี้ยนมากๆ มันเละมากๆเลยสำหรับโคมนี้นะครับผมอ่าตัวนี้เดี๋ยวดูลองดูค่าลักตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวเดิมที่ลูกค้าติดตั้งมาเนี่ย มันได้ค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างที่พ่อค้าบอกเลยนะครับ อย่าเห็นว่าเป็น Bi-ال อี ดี แล้วก็จะคิดว่าเป็นเหมือนของที่ร้านทั้งหมดนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวลูกค้าติดเนี่ยตัวเริ่มต้นเลย เดี๋ยวลองดูนะครับว่าตัวที่ลูกค้าติดมาเนี่ยกับตัวเริ่มต้นของที่ร้านเนี่ยมันต่างกันขนาดไหน แล้วงานติดตั้งเนี่ยมันต่างกันขนาดไหน ค่าแรงของช่างร้านโปรเจคเตอร์นะครับ แต่ละคนเนี่ยมันต่างกันนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเราได้ติดตั้งกับเจ้าของร้านเนี่ยก็ดีไปนะครับในแต่ละร้านแต่ว่าในหลาย ๆ ร้านเนี่ยใช้ลูกน้องเป็นคนติดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานจะออกมาไม่เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้นะครับพ่อค้าทำเองคนเดียวทุกขั้นตอนแน่นอนครับผม ตัวนี้การันตีเลยถ้าเกิดมาแล้วมีช่างคนอื่นทำนะ พ่อค้าติดให้ฟรีหมดเลยไม่คิดด้วยค่าโปรเจคเตอร์ไม่คิดค่าของด้วยนะครับ เพราะว่าเราทำคนเดียวแน่นอนนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับระยะ เจ็ดจุดห้า เมตรเนี่ยได้ค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับ Bi-ال อี ดี ตัวนี้ที่ลูกค้าติดตั้งมานะครับ อ่า นี่นะครับผม ได้อยู่ที่ ห้าร้อยสิบห้า ลักเท่านั้นเองนะครับ ห้าร้อยสิบห้าจุดสอง นะครับหักแสงธรรมชาติแสงนีออนแสงไฟหัวกล้องออกแล้วเนี่ยเหลือประมาณ สี่ร้อย อ่าตีไป สี่ร้อยสิบห้า ลักนะครับ นี่เดี๋ยวลองมาดูหลังติดตั้งเสร็จกันครับผมว่าหน้าตารถลูกค้าจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน แสงที่ได้เป็นยังไง และค่าลักจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, Empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll
โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะครับผมนี่ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็น Hexa เอช เจ็ด สาม นิ้วนะครับ ไบ แอล อี ดี วงแหวนเป็น เอส เอ็ม ดี สีขาวนะครับแล้วก็ใส่ Mustang เจ็ด ดี ไปด้วยนะครับผมนี่เอาแบบหล่อๆเลยนะครับลูกค้าเน้นเรื่องเรื่องหล่อมากกว่ามากกว่าเรื่องความสว่างนะครับถ้าเอากันตามตรงแล้วนะแต่ก็คือก็เข้าใจนะครับผมเพราะว่าความต้องการของแต่ละคนเนี่ยก็จะต่างกันนะครับตัวนี้เป็น Mustang เจ็ด ดี นะครับสังเกตดูว่าเรามองจากมุมไหนเนี่ยเราก็จะเห็นแสงได้ชัดเจนสวยงามนะครับ ทุกมุมมองนะครับ อ่า Mustang เนี่ยจริงๆก็จะมีค่อนข้างหลายเกรดหลายราคาเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น เจ็ด ดี เนี่ยคือเป็นเกรดที่ดีที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับผม นี่เห็นไหม มองมุมไหนก็ได้ครับผม มองมุมไหนต้องสวยทุกมุมนะครับถ้าเกิดว่าติด Mustang ไปแล้วเนี่ยมองเห็นแสงเป็นบางมุมพอพลิกไปมองอีกมุมนึงแล้วไม่เห็นอะไรพวกนี้ก็คือเป็น Mustang ที่เกรดค่อนข้างต่ำนะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวดูตัวนี้นะครับเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ Mustang ตัว เจ็ด ดี นี้นะครับ อ่าเดี๋ยวนะ ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับจะไม่ใช่ไฟเลี้ยวกระพริบนะครับผมนี่สังเกตดูว่าตัว daylight เส้นของลูกค้าที่ติดมาเห็นไหมมันจะเป็นไฟเลี้ยวกระพริบนะครับแต่ตัว เจ็ด ดี จะวิ่งเห็นไหม สลับไปเลยครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะครับผมนี่ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับผม นี่ อ่า รอจบๆเลยครับผมโอเคตัวนี้เป็นเรื่องความสวยงามนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูเรื่องความสว่างกันนะครับถึงแม้ลูกค้าจะเน้นไปที่เรื่องความสวยงามเป็นหลักนะครับแต่ว่าความสว่างก็สำคัญนะครับตัวนี้ลูกค้าก็ ติดตั้งเป็น Hexa เอช เจ็ด นะครับผมสามนิ้ว Bi แอล อี ดี นะครับ Bi แอล อี ดี นะครับเปิดปุ๊บติดปั๊บสว่างทันทีแบบนี้เลยนะครับผมสังเกตดูตอนที่เปิดไฟหน้านะครับระบบไฟของรถคันนี้นะครับมีการ ปรับแต่งแก้ไขมาพอสมควร นะครับถ้าสังเกตดีๆนะเห็นไหม ข้างซ้ายจะติดช้ากว่านะครับ เห็นไหมจะติดช้ากว่าไม่แน่ใจว่าเพราะว่าสายไฟเนี่ยเห็นมีการทำไว้เป็นชุดใหม่นะครับไม่ใช่ชุดเดิมที่ติดรถมาจากโรงงานแล้วนะครับผมระบบอ่า อ่า แคนบัสนะครับไม่มีแล้วนะครับไฟหน้าเนี่ยตัดออกจากระบบ แคนบัส หมดเลยนะครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าลูกค้าทำที่ไหนมานะครับสำหรับไบ แอล อี ดี ตัวเก่าที่ติดตั้งมานะครับผมไม่มีระบบ แคนบัส แล้วก็ที่รถไม่มีระบบ แคนบัส ด้วยนะครับพ่อค้าลองเอาหลอดอะไรใส่มันก็ผ่านหมดเลยนะครับปกติแล้ว Ford Ranger เนี่ยจะมีระบบ แคนบัส นะครับผมหลายคนที่ขับ Ford อยู่เนี่ยจะรู้นะครับว่าเราจะไปเปลี่ยนหลอดไฟแบบ มัวๆซั่วๆไม่ได้เลยนะครับ อ่าติดตั้งเนี่ยคือต้องเป็นระบบ แคนบัส หรือไม่ก็ต้องใส่กล่องหลอก แคนบัส เข้าไปนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีเลยนะครับติดตั้งได้เลยแบบปกติเลย ผ่านทั้งหมดเลยนะครับอ่าแล้วก็ไฟหน้านะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเข้มๆคมๆเลยแสงลงพื้นไวมากๆนะครับลงพื้นตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วก็แสงเข้มคมคัทอ๊อฟตัดเป็นแบบ อาร์ เอส ดี แบบนี้เลยครับผม อ่ารอรอจบๆเลยนะครับอ่ะเรามาดูเรื่องอัตราการแยงตากันหลายคนบอกว่าพอมันสว่างปุ๊บมันก็แยงตานะครับมันจะเป็นผลเสียที่ตามมาไม่จริงเสมอไปครับผมอ่าเมื่อกี้ที่เราเปิดอ่าตัว วงแหวนอย่างเดียวเนี่ยเราก็เห็นมันแบบแบบแลเบอร์เบอร์แล้วนะพ่อค้าไม่แน่ใจว่า อ่ากล้องพ่อค้าเนี่ยเป็นอะไรนะครับ มันไม่สามารถที่จะ ปรับให้มันเหมือนที่ตาเราเห็นได้นะครับผม ยังไม่ค่อยคล่องนะครับเอาแบบนี้ดีกว่าตรงๆเลยยังไม่ค่อยคล่องนะครับ อ่าอันนี้ลดแสง ก็ อ่ะโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอ่า นี่นะมองสวนไม่จากหน้ารถเห็นไหมครับไม่มีอัตราการแยงตาเลยนะครับแต่ประเทศไทยไม่ได้วิ่งสวนกันตรงๆแบบนี้นะครับตรงๆแบบนี้คือชนนะครับประเทศไทยวิ่งซ้ายแซงขวาสวนกันบริเวณด้านขวานะครับอ่าพ่อค้าตั้งกล้องอยู่ในระยะเดียวกับตัวโปรเจคเตอร์นะครับแล้วค่อยๆลดต่ำลงเรื่อยๆนะครับผม เห็นไหมครับ ผ่าน blue effect นะครับและแยงตาทันทีผ่าน blue effect และแยงตาทันทีขึ้นมานิดเดียวเนี่ยไม่แยงตาแล้วนะครับผมผ่าน blue effect และแยงตาทันทีเพราะว่า cut off นะครับ ตัดเป็นเส้นชัดเจนเลยเห็นไหมครับผมอ่าแล้ว blue effect เนี่ยก็คือเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับผม อ่าเห็นไหม นี่เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับคือ blue effect นะครับถ้าเกิดระยะสายตาเราอยู่เหนือแสงเนี่ยไม่แยงตาแน่นอนต่ำลงมาใต้แสงนี่แยงตาเป็นเรื่องปกติเลยครับผมถ้าเราปรับตั้งไฟหน้าให้ในอยู่อยู่ในระยะมาตรฐานนะครับไม่มีเรื่องอัตราการแยงตาแน่นอนอ่าโอเคแบบนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะจำลองสถานการณ์ เอาป้ายตั้งไฟตรงนี้ออกนะครับและสะท้อนจากกระจกด้านหลังเลยลองดูกันว่า ถ้าเราขับรถสวนกับ Ford Ranger คันนี้เราจะเห็นเขาไฟหน้าเขาเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนยังไงครับผมอ่าโอเคครับผมไฟหน้าเปิดอยู่นะครับกล้องอยู่นอกตัวรถนะครับอ่าเอากล้องเข้าไปในตัวรถนะครับบริเวณพนักพิงระยะเดียวกับระยะสายตาเราเลยเวลาที่เราขับรถนะครับผมไฟต่ำนะครับสูงครับเห็นไหมครับสูงแยงตาต่ำไม่แยงตาสูงแยงตาต่ำไม่แยงตาสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผมโอเคครับผมรอๆจบๆเลยครับ งานติดตั้งของที่ร้านนะครับใช้ตู้อบโคมชิวกาวใหม่การันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับตัวนี้ทางร้านเนี่ยทำเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าลูกค้าจะมีของมาเองหรือว่ามาซื้อของจากที่ร้านหรือว่า เป็นงานแก้อะไรก็แล้วแต่ถ้าที่ร้านรับแล้วนะครับคือจะทำให้เหมือนกันหมดเลยนะครับ รอๆจบๆแบบนี้หมดเลยนะครับแต่ว่าถ้างานไหนที่ จากบางร้านนะครับที่มันแก้ไม่ได้จริงๆยับมากจริงๆอาจจะต้องเปลี่ยนโคมนะครับผม ตัวนี้โคมไฟหน้าของลูกค้าเนี่ยที่แสงมันรวมกันอยู่เนี่ยเพราะว่าตัวตั้งไฟเนี่ยเสียไปจุดหนึ่งนะครับทางร้านก็จัดการซ่อมไปให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคงานติดตั้งใช้ตู้อบโคมชิวกาวใหม่การันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับงานใส่ไฟนะครับร้อยกระดูกงูทุกเส้นนะครับผม บัดกรีสายไฟด้วยตะกั่วทุกเส้นนะครับและ ใช้ท่อหดนะครับในการเชื่อมต่อสายไฟนะครับสำหรับจุดที่ต้องเชื่อมต่อนะครับผมโอเคทำไปรอๆจบๆอย่างนี้เลยนะครับสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้านโบ๊ทโปรเจคเตอร์สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงเขตติดต่อจังหวัดชลบุรีระยองช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you.